เหตุการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในสี่จังหวัดอุตสาหกรรมของไทยทำให้มีแรงงานในขณะนี้ถูกเลิกจ้างกว่าหมื่นคนนะคะวันนี้เครือข่ายผู้ใช้แรงงานได้เสนอรัฐบาลให้เร่งทบทวนโครงการป้องกันและบรรเทาการถูกเลิกจ้างที่ให้เงินช่วยเหลือสถานประกอบการเพราะพวกเขาพบว่านโยบายนี้ไม่สามารถลดจำนวนการถูกเลิกจ้างลงได้ค่ะ ในการเสวนาวิชาการสถานการณ์แรงงานไทยหลังวิกฤตอุทกภัยสภาพปัญหาและผลกระทบของผู้ใช้แรงงานในระบบแนวทางการแก้ไขและข้อเสนอแนะต่อรัฐบาลที่คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยได้ร่วมกับเครือข่ายองค์กรแรงงานจัดขึ้นผู้เข้าร่วมประกอบไปด้วยแรงงานที่ได้รับผลกระทบที่ได้นำเสนอปัญหาเช่นถูกนายจ้างบางรายฉวยโอกาสใช้กฎหมายคุ้มครองแรงงานมาตรา เจ็ดสิบห้า เลิกจ้างแรงงานและจ่ายค่าแรงที่ไม่เป็นธรรมรวมถึงไม่ได้รับการติดต่อจากนายจ้างทำให้ไม่ทราบสถานะของตนเองว่ายังอยู่ในสภาพพนักงานหรือไม่เครือข่ายแรงงานจึงมีข้อเสนอให้รัฐบาลเร่งหามาตรการในการป้องกันการถูกเลิกจ้างอย่างแท้จริงโดยเร็วที่สุด
แรงงานต่างๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของสภานายจ้างด้วยนะครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณน้องๆ
เรื่องด่วนที่สุดคือเรื่องของการถูกเลิกจ้างนี่เป็นประเด็นที่คิดว่าจะต้องรัฐเองก็ต้องหามาตรการให้ได้นะฮะเพราะว่าขณะนี้ตามข้อเท็จจริงที่เราปรากฏเนี่ยลูกจ้างเองถูกเลิกจ้างจำนวนมากโดยเฉพาะลูกจ้างเหมาค่าแรงเองเนี่ยเป็นกลุ่มแรกที่ถูกถูกเลิกจ้างนะฮะโดยที่ตั้งแต่รุ่นน้ำท่วมแล้วแรกแล้วคนเหล่านี้เขาเรียกว่าส่งกลับคืนสู่นายจ้างเดิมดังนั้นลูกจ้างเหล่านี้เองเนี่ยอยู่ในฐานะที่ไม่รู้อยู่ที่ไหนตอนนี้นะครับเพราะลำบากมากนะครับจะเห็นนะครับข้อมูลต่างๆเหล่านี้เองเนี่ยมันสวนทางกับสิ่งที่รัฐกำลังบอกว่ามาตรการของรัฐนั้นสามารถที่จะบรรเทาการเลิกจ้างได้
คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยยังเสนอให้รัฐบาลเน้นการนำแรงงานที่ได้รับผลกระทบเข้าไปมีส่วนร่วมในการนำเสนอปัญหาเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงพร้อมทางเร่งสำรวจข้อมูลความเสียหายในเชิงลึกของนายจ้างเพื่อป้องกันไม่ให้นายจ้างที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมหรือได้รับความเสียหายไม่มากนักฉวยโอกาสเลิกจ้างการงดเว้นการปรับขึ้นค่าจ้างประจำปีของพนักงานรวมไปถึงการลดโบนัสค่ะ